สวัสดีพี่น้องป้องไป เอาความอร่อยมาอีกแล้ววันนี้พักกินข้าวนะคะเพื่อนๆจ๋า ทำงานเหนื่อยๆก็ต้องหาข้าวกินนะคะ อันนี้ก็คือ มาม่าเผ็ดคูณสองนะคะ ที่ทำงานในครัวนะคะ หิวก็ขึ้นมาทำครัวค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องไปลุยงานต่อนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ขอนำเสนอนะคะ มาม่าเผ็ดคูณสองใช่ไหม ไม่รู้คูณสองคูณสามเลยนะคะ ไม่เผ็ดเราก็เติมได้นะคะ เพราะว่า เรามีเครื่องครัวอยู่ในตู้เย็นข้างล่างนะคะ ที่ทำงานแล้วก็มีครบนะคะ นี่ครัวที่ทำงานข้างบนนะคะ หิวเราก็ขึ้นมาทำได้นะคะ อิสระเสรี มีเจ้านายดีเนาะอย่ามองแบล็กกราวนะ เพราะว่า มันเป็นเอ่อ ที่ทำงานเนาะ พี่น้องคลุกก่อน เอาลืมบอกนะคะ มีปลาหมึกน้อยนะคะ ปลาหมึกน้อยๆนะคะ แล้วก็นี่เห็ด เห็ดอะไรอะตัวขาวๆนะอันนี้พี่น้องจ๋า อร่อยที่สุดทยอต้ม พะโล้เขาเรียกว่าจมูกหมูอ่ะจมูกหมูนะแล้วเราต้มอย่าให้เปื่อยนะ ต้มแบบกรึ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 บเอาละแล้วพี่น้องจ๋า ความอร่อยกำลังจะมาเยือนนะคะ ทำงานด้วยเราต้องกินด้วยไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวเนาะ ลงแต่ลงแต่คลิปความสวยความงามก็จะเบื่อนะคะว่า หิวหิวหิวเอาความหิวมายั่วกันนะคะ พี่น้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย วันนี้ใส่ปลาหมึกตัวน้อยทีละคำพอนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะมีเสริมทับนะคะ อร่อยมาก อันนี้นะพี่น้องอย่าต้มให้เปื่อยนะ ถ้าต้มเปื่อยมันจะแบบ มันจะยุ่ยยุ่ยแล้วมันจะแย่แย่นะ ต้มพอดีแบบว่า ต้มด้วยถ่านนะอย่าต้มถ่านนะคะ แล้วก็ต้มมันจะอร่อย คือแบบเราก็ต้องชิมเอาเนาะชิมเอาดูว่าเออมันพอดีแบบว่าไม่เปื่อย พอมีกรึบๆอ่ะ มันจะอร่อยมากวันนี้ก็จะมีแค่แตงหนึ่งลูกนะคะ ถั่วลวกผักไม่มี ไม่ได้ซื้อผักมาสำรองนะคะ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้อง กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ อันนี้ถาดคู่ใจนะ ถาดน้อยคู่ใจนะคะที่จะไปซื้อใหม่อีกอ่ะ นี่เห็นไหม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  น่ากินไหม เพื่อนๆน่ากินมากเริ่มอ้วนอีกแล้วค่ะ เพราะว่ากินอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะชิมเห็ดให้ดูนะ เป็นดอกๆเลยนะคะ เขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แพ็คละสิบบาท อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด สุดยอดนึกว่าจะไปเติมพริกไม่ได้ไม่ได้ ที่จริงมันต้องมีผักข้างล่าง มันต้องมีผักต้นหอมผักชีเนาะแก้มเนาะ อะไรจะคิดมากพี่น้องจ๊ะ กินไปรวมอยู่ในท้อง วันไหนมีเยอะเขากินเยอะวันไหนมีน้อยเขากินน้อยเนาะวันนี้ผักน้อยก็ อืม อืมอร่อย อันนี้เผ็ดเผ็ด แก้มด้วย เอ่อ พะโล้ จมูกหมู แซ่บจะบอกใครพี่น้อง ไม่ได้โม้นะแต่ยอต้มพะโล้อร่อยมาก เรามีสูตร อืม ให้ดูหน้านิดนึง อร่อย โอเค เดี๋ยวไป เอาตรงนี้แล้วนะพี่น้อง ไม่ต้องไปไกลเลย เรากินให้ดูสัก สี่ห้าคำให้พี่น้องหิวตาม อืม อืมยังมีไข่ต้มอยู่ข้างล่างอีก เดี๋ยวไปกินต่อข้างล่างเพื่อน ไปต่อข้างล่างนะคะ มาพี่น้องจ๋าว่าจะไม่ว่าจะมากินให้ดูแล้วก็จะกินให้เบิงซะนะพี่น้องจ๋า ความอร่อยนะคะ ก็เลยอยากแบ่งปันนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้อง ทำงานเหนื่อยๆเราอย่าคิดมาก กินให้อิ่ม กินให้อิ่มนอนหลับ อย่าคิดอะไรเยอะ ชีวิตคนเรา หามาแล้วก็กินนะพี่น้อง อืม สุดยอดนะ มาแต่งทำมาละ มะเขือเทศ แล้วไข่ต้มเนาะ เมื่อกี้บอกว่ามีแต่ถั่วกับไอเนี้ย มาดูในตู้เย็นมีมะเขือเทศ ไข่ต้มอยู่ใบนึง กินวันละมื้อพอนะจ๊ะ กินข้าววันละมื้อพอ กินเยอะแต่กินมื้อวันละครั้ง แซ่บแซ่บพี่น้อง หรือว่าหิวบ่บุ เนาะ วันนี้จะพากินอาหาร เกาหลีนะคะ ไปกินถึงเกาหลีนะ อย่าบอกใคร เห็นไหม นะ อร่อย อืม เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ เอาแต่ของแสบตาให้เบิ่งพะนะ เนาะ ก็พักเบรกกินข้าว พักเบรกกินข้าวมาบอกมานัวกันเนาะพี่น้อง มันจะบ่เซ็ง ชีวิตต้องมีหลากหลายเนาะ อืม ผลไม้กับมีแอปเปิ้ลกับลำไยนะคะ กินแล้วก็จะร้อนในสิบ่ พี่น้อง ชิ้นโตๆอร่อย อืม กินไปคุยไปจะเล่าให้ฟัง จะเล่าให้ฟังนะ ไปหาหมอ พูดถึงเรื่องความอ้วนเนี่ย หมอเลยบอกว่า ความอ้วนอะ <laughs> เก็บไว้ใช้ตอนไม่สบายคุณ คนไข้เขาบอก คุณได้ใช้แน่ คุณผอมแน่นอน คุณไม่ต้องกลัว เขาบอกหมอยังไม่กลัวอ้วนเลย หมอว่า อืม หมอปลอบใจ อืม แล้วเราจะเชื่อหมอดีไหมอะ พี่น้อง เราจะเชื่อ <laughs> เราจะเชื่อหมอดีไหม ความอ้วน เก็บไปใช้ตอนไม่สบาย หมอว่า คือจะแมนเนาะพี่น้องเนาะ เออ พูดด้วยความสนุกสนานนะพี่น้องอย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่าอันนี้เล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟัง เอาละ ทำเป็นน้ำจิ้ม ขอเป็นน้ำจิ้มนะพี่น้องดู อืม อร่อยจริงๆนะพี่น้อง ดูที่ความพอใจ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไป กินไม่หมดแล้วก็เก็บไว้ ของเรากินเอง เนาะ เนาะพี่น้อง ปลาหมึกวันนี้ก็คือตัว หมึกกล้วยกันน่ารักน่ารัก อันละคำนะคะ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่รับชม ทั้งความสวยความงามและ อาหารการกิน ชีวิตเราต้องเดินไปด้วยการกินนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า